สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้จะ มา
มาเรียน
มาเรียนกับคุณแม่ค่ะ
อ่า เรียนวิชาอะไรคะ
ลิชา ลิชา
กอไก่
กอไก่ค่ะ
วิชากอไก่นะคะ อ่ะโอเค เริ่มกันเลยนะคะ กอเอ๋ย กอไก่
ก็เอ๋ยกอไก่ค่ะ
เดี๋ยวนะ กอเอ๋ย กอไก่
ก็เอ๋ยกอไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
คอควายเข้านา
ขอควายเข้านา
คอคนขึงขัง
คอคนขึงขัง
คอระฆังข้างฝา
คอระฆังข้างฝา
งองูใจกล้า
กลาง นอง
งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
จอจานใช้ดีี
ใจด
ต่อไปตัวอะไร ดูนะดูนะ ชอชิงตีด
สีดัง
ัง ชอช้างวิ่งหนี
ช้างวิ่งหนี
อ่ะ ต่อไป ซอโซ่
โซ ละ โซ
ซอโซ่ล่ามที
โซโซลามซี
ชอกระชือคู่กัน
คู่กัน ต้นไม้
อ่า อ่ะ ยอผู้หญิงตอนนี้
ยาผู้หญิง
ยอผู้หญิงโสภา
ยาผู้หญิงโสภา
ดอชฎา สวมพัน
ดอชราสวมพัน
ตอประตักหุนหัน
ตอประตักหุนหัน
ถอฐานเข้ามารอง
ถอฐานเข้ามาลอง
ทอนางบุญโทหน้าขาว
ทอมันโคหน้าขาว
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอเนนไม่มอง
นอนเนนไม่นอน
ดอเด็กตั้งนิมนต์
ดอเด็กตั้นนิมนต์ แม่ขอ
ตอเต่า ตอเต่าอะไร
ตอเต่าหลังตุง
ตอเต่า อ่า ถอถุง
ถอถุงหลัง
ถอถุงแบกขน
ถอถุงแบกขน
ทอทหารอดทน
ทอทหารอดทน
ทอธงคนนิยม
ทอทงคนนิยม
เอาทำดีๆ นอหนูฝักใฝ่
ไป นอนหนูฝักไป
บอใบไม้ทับถม
ปอมีไม้ทับผม
ปอปลาตากลม
ปอปลาตากลม
ผอพึ่งทำรัง
ผอพึ่งทำรัง
ฝอฝาทนทาน
พอฝะพอผังลงทาง
ฟอฟัน พอพานวานตั้ง
พอพาวันตั้ง
ฟอฟันสะอาดจัง
พอฟังจะอาจัง
พอสำเภากลางใบ
พอสำเภากลางบ่าย
มอม้าคึกคัก
มอหมาคึกคัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ
เที่ยวใหญ่
่ รอเรือพายไป
รอเรือพายไป
ลอลิงต่ายลาว
เรา รอลิงตายเรา
วอแหวนลงยา
รอ ลงยา
สอศาลาเงียบเหงา
สมุทรลาเยี่ยมเหงา
สบฤษีหนวดยาว
เงา สอสอสีหยาหนวดยาว
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้า
หอหีบใส่ผ้า
ลอจุฬาผ้าพยอง
รอ รอสดา รอสดา รออะไรนะ
ลอจุฬา
รอจุฬา
ผ้าพยอง
ผ้าพยอง
ออ่างเนืองนอง
ออ่างเรือนอง
หอนฮูกตาโต
ฮนกฮูกตาโต
โอ้จบแล้ว สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เอาเรื่องใหม่อีก
เอาน้ำเปล่าก็ได้ยังไม่จบเลย โอเคแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย